จะสองหุ่นบ่
สบายดีป่าลุงพอๆกับสองน้องมิตรป่าลุง
สบายเนี่ยสองหุ่งนะลูกมาหลอกเรา
หลังจากกินข้าวแล้วป่าลุงกินส้มต่อว่าซั่น อยากกิน กินส้มหมักม่วงป่าลุง
ได้
คิดอยากกินหมักม่วงก็เลย
สวัสดีปะลุง
ซื้อไว้ป่าลุงซื้อไว้แต่เช้าพูนแต่ว่าบ่ได้
สมหวังกันเด้อพ่อใหญ่แม่ยาย
ค่อยได้กินป่าลุงเพราะว่า ยาก มื้อนี้เราก็ไปซ่อมบ้านป่าลุงมื้อนี้
โอ้โหทำไมไม่เปล่าวะ
อือหือลุงโซก็กำลังนอน น้องกิกกำลังเลาะอยู่ตอนนี้ป่าลุงเอ้ย
สวัสดีพี่น้องค่ะควายโนโซ พลังนอนกินนี่มันหายาสั่น
หายว่าสั่น เพิ่นอยากนอนแฮง
เอาไปน้องก่อนนะ
เอาหนูโศกนอนอยู่ทางนั้นป่ะลุง
นับเลย
อือหือ กินสมเหมือนกันปะลุงกินสมเหมือนกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
สวัสดีปะลุง
สมหมักม่วง ยามนี้มันก็
สมกันเด้อพ่อใหญ่แม่ยาย
บ่มีดอกปะลุงแต่ว่า ของเขาเจ้าน่ะเป็นหมกม่วงสามฤดูปะลุง
สงสัยผู้หนึ่งเป็นคนหลอกผู้หนึ่งเป็นคนพาผู้หนึ่งเป็นคนกิน
นอนแล้วนี่บ่
ห่วยโซ
ลูก
บางๆเส้นบางๆ
คือว่าสินอนลูก
สวัสดีปลาลูกพลูกแล้ว
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
นั่น
มาให้น้ำโชคแน่เด้อ
ว้าย ว้าย
เนาะ
ตรงได้นี่นอนอยู่อู่พูดตรงได้นี่ออกมาแล้ว
มาให้น้ำโชคแน่ เนาะมาให้ซอยกันแน่เนาะ อืม
ซีมังกรเลยทางนี้
มาโธ่โชคกันสิสิมามามาสิเอาให้นี่
อือหือ
น่า น่า
อุ้ย
อี
อุ้ย
อี
อุ้ย
อืม นั่นนั่นนั่น
เจ็บท้องเด้อ
นั่น บ่เจ็บเดี๋ยวเนาะ ท้องของแท้อ้าว
นานป้าโธ่
เอ้ยอันนั่งทางนี้ซะ
คุณน่ะ คุณน่ะ ได้สิเจ็บท้องแล้วเจ้า ใครดอกนอนแล้วไม่ไหนเจ้า หูเมื่อมากหูเมื่อมากกับปุ๊กมันใหญ่
คันไม่ใหญ่สิหูเหงื่อบ่
อือหือ
อืมผู้โชคนะสายตา
แซ่บอยู่เบิ่ง
อืม สายตา
โอ้อมเลย มึงเล่นนอนอยู่อู่กูได้ฮะ อือหือ น่ะ อืม อื้อหือ ของม่วงเขาก็ แล้วเราเอามาปลูกเหรอปลุง เดี๋ยวเอามาปลูกอยู่ อยู่น้องใหญ่ปลุง น้องจ้าใหญ่ ต้องบอกนะครับ ได้กินแต่ละดูเดียว อันนี้พอซื้อมา ต้นหนึ่งก็เป็นสามฤดูปลุง เป็นหมา ซื้อมาหนึ่งต้น อือหือโต๊ะ เว้ย
มันใช้สายตา ปาดเป็นขี้หนักสายตาค่ะ
น่ะเฮ็ดยังอ่ะ เฮ็ดยัง เฮ็ดยังอ่ะ
มัน
มาเลย มา
เอาตัวนี้ไปยังน่ะ นอนกัน
อืม
เอาเอาตัวไหนบาน
ปาดโถ ให้ลายแท้
ตามสบายเลยนะ
สบายดีพี่น้องอย่าให้ลายปานนั้น
เอาให้ เอาให้ไปมาเอาหน่อยหน่อย
อืม ปาดโถมาลูกไม่ค้อนเนี่ยลูก มาลูกละค้อนเนี่ย
ทำไม่ไหนนะแม่
ค้อนเนี่ยค้อนเนี่ย
ทำไม่ตัวน่ะ
ค้อนเนี่ยค้อนเนี่ยค้อนเนี่ย
อื ม
อื
อุ้ย
ม
อุ้ย
สมบัติโทษบ่จักลูกก่อย
มือเบิดมันจะมาแก
สม
อืม อ่ะตอนหนูมองเขาเนี่ย
ทำไมมันไม่หวานวะ น้ำตาลบกวน น้ำตาลบกวน
อืมที่โถ น่าจะหายนะ
มะม่วงสองหมากปะลุง
ชอบหมกม่วง ยามกลางคืนน้องมิตรเฮ็ดละ
มากลางเว้นบ่ได้กินเด้
ก็เว้นบ่บ้าน บ้านกลางคืนกินกลางคืน
กลางเว้นมีแต่ไป
กินกลางคืนเอา เอาแบบว่า ต้องกินลูกแล้วมาทันเลยเหรอนะแมลง ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่
รีบเขาเอาน้ำป่า
โซะ
โช
สมได้โซะ
แล้ว พอแล้วลูกปะ
แค่บันกูกินทางหลุมขนาดนี้ก็ห้อง
แม่ซ้ำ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 ลูก พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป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 น้ำแม่ไป
โอ้ย เด็กลงคอผู้ จะแม่น
ไปลูกเอาคือเอาลงจ้ะ
มันเบิด
น้องโซกแห่ยังเดียวน้องโซก
โซกโซกโซก
ลาไหมลูก ลาลาลาจ้าพอแล้ว
ลาไปลุง
มดว่าจังอย่างนะ
ม่วงคือผ่าเบิดวะ
หืม
ม่วงสองหมา โอ้สองหมาก็ ห้าพัน เกือบห้าเก้าบาท
มาตัวสองพันห้า
เกือบห้ายี่สิบบาท
แพงเนาะ
อืม
แต่เนาะไอ้คันทำไปซื้อเองอยู่ตลาดนั้น อันโลละแปดพัน แปดพันไปสี่หน่วยนะ สี่หน่วยห้าหน่วย นะหาหน่วยกันหน่วยใหญ่นะสี่หน่วย
แปดนาที
หน่วยห้ามสำนี้ได้หาหน่วย
อ้าว ฮะ
เขาขายเป็นกิโล
ลาไปลุง
อืมอันนี้มันก็
เบิดป่าว่ะจ้ะ
กินกาบมันต้องเสร็จ
ก้อย
เบิดป่าพักกันหยาพึ่งพังพึ่งพัง
ต้องกินนะ
นั่งแต่ <laughs> นั่งแต่โต๊ะเสแอป
ไปอีกตอนล้างเมียกระตกเลย
โอ้ นั่งแต่แสบบนนี้โอ้
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เอาไปเลยนั่น
เฮ้ยสั่นคนพอแล้วลูกพอแล้ว
มามาเอาไว้ใส่มามามา
หาอามิดลูกหาอามิด
เออ อ่านี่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 
เอา
<laughs>
อ่
ไปรถลงกระตุก
เฮ้
า
นะ
ย
อารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะช่วงนี้
อื
คุณหยัดลงคอคุณจะหยัด
ม
เบาได้เบาเดี๋ยวมาสรุปลงเลย
ลงไปลูก พวกได้ฮะ
อื
พวกได้ฮะ
ม
ปะเอาออกกับบ่ได้
อื
ว้าย
ม
อ่ะไม่เห็นกระตุกแล้วบาทเลย
อืม ย่านญาติ
ว้าย
อือหือ หาเม็ดซะลูกหาเม็ดไว้ลูก
มามา
ส้มส้ม
เอาพ่อใหญ่ให้เอาไว้ให้มา
ให้พ่อใหญ่ซะลูก
พ่อใหญ่ไว้ให้มาเปลี่ยนกันมา มา มา
เปลี่ยนกันลูกเปลี่ยนกัน
ไม่ไหนมา
น่ะเปลี่ยนกับพ่อไหนน่ะ
โอ้
มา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 
อือหือห่วง โธ่
บอกแม่
<laughs> เอ้ยห่วง
ตกป่องกับพอดีบัตรลงหันเลย เพิ่นให้
เอาตัวหน้าเปลี่ยนเอาตัวหน้าเปลี่ยนพอ
แนมหาผม
อืม
หืม
<laughs>
เสร็จ
อืม
อืม
เอาแล้วบาทนี่
เฮ้ ย ส่งหน่อยจอมแสบ
ดีระบาดนี่ มันได้หันนอนอยู่อู่
อืม
มากอดกอดเลย
อืม โบ
กินยังได้แม่นกินนะได้มีหยังในมือ
เลย ได้ไปลุงมาเนี่ยก็สมาภาควรแล้วแม่ตาขอจบคลิปแล้วไปลุง
ลาลาบายบายก่อนบ๊าย บายบายจ้ะ
คลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับสำละลายสองของน้องมิตรเด้อไปลุง
บายบาย บาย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 
ก็ส่องแม่ตานำส่องเบาตานำพี่น้อง
ลาละปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินด้วยปะลุง
แม่นคลิปหน้าพอกันใหม่คือเก่าพี่น้องสบายดี